สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงฮะ วันนี้มาสายหน่อยเนื่องจากผมเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เพิ่งจะถึงที่พักสดๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีข่าวมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปพูดคุยข่าวสารในวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง You Drink Don't Drive ครับ ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆครับ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจ คือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ ใครที่สนใจครับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ก็สามารถไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ส่วนใครที่อยากจะไปชมเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยครับ เตะต่างแดนครับ ไปเจอกับทีมชาติฮ่องกงนะฮะ เราก็จะพาไปเที่ยว ที่ฮ่องกงเลยครับ สิบแปดถึงยี่สิบ มิถุนายนนี้ สนใจร่วมเดินทางหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดก็ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับข่าวที่น่าสนใจครับก็มาเริ่มที่ข่าวร้ายของเบอร์โดเบเดชิลครับล่าสุดแฟรงค์ลัมพาร์ดออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของบาเดชิลครับเขาบอกว่าถือเป็นข่าวร้ายสำหรับเรานะครับและผมก็ผิดหวังแทนตัวเขาด้วยเขาย้ายมาที่นี่และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับผมแฮปปี้กับเขามากในช่วงหลายเกมก่อนหน้าก่อนที่เขาจะบาดเจ็บอาการบาดเจ็บเป็นเรื่องโชคร้ายครับและการที่แฮมสตริงของเขาเนี่ยก็ดูค่อนข้างจะเจ็บหนักเรากำลังพูดถึงการพักหลายเดือนครับไม่ใช่แค่หลายสัปดาห์หวังว่าเวลาในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาจะไม่พลาดการลงสนามและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับเบื้องต้นเนี่ยน่าจะ สามสี่ เดือนแต่ดูแล้วอาจจะมากกว่านั้นนะสำหรับเบอร์นัวบาเดชิลนะครับขณะที่ The Athletic ครับบอกว่าตัวแทนของราฮิมเซอร์ลิงเนี่ยแจ้งว่านักเตะได้มีการพูดคุยส่วนตัวกับแกเรตเซาเกตและขอไม่ติดทีมชาติในช่วงนี้ครับเพื่อฟักฟื้นร่างกายให้พร้อมสำหรับซีซั่นต่อไปในขณะที่แกเรตเซาเกตก็ยืนยันตรงกันว่านักเตะขอพักเนื่องจากมีปัญหาร่างกายที่แบกอาการบาดเจ็บแฮมสตริงมานานจนทำให้เล่นไม่ได้ในระดับที่ตัวเองต้องการนะครับก็ถ้ามองว่าที่ผ่านมาสเตอร์ลิงเล่นไม่ดีเพราะว่าเจ็บแฮมสตริงก็ถือว่าพอเข้าใจได้แล้วกันนะครับขณะที่เลียมทูมี่ครับบอกว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดยืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องที่ว่านักเตะบางรายเนี่ยต้องการลงสนามในเกมสุดท้ายของซีซั่นเพื่อสั่งลาแฟนๆครับโดยระบุว่าไม่มีนักเตะคนไหนเดินมาคุยกับเขาในประเด็นดังกล่าวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเมสันเมาท์อาจจะเล่นเกมสุดท้ายกับเชลซีก็ไม่เป็นความจริงนะฮะ ขณะที่ Evening Standard ครับบอกว่าเชลซีตัดสินใจไม่จัดพิธีมอบรางวัลประจำฤดูกาลให้แก่บุคลากรในทีม เนื่องจากผลงานอันตกต่ำตลอดทั้งปีที่ผ่านมา พวกเขารู้สึกว่าการจัดพิธีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์จะดูเป็นเรื่องไม่เหมาะสม หลังจากฤดูกาลนี้สโมสรจบในอันดับที่ สิบสอง และเตรียมทำสถิติเก็บแต้มได้น้อยที่สุดใน Premier League ในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ อันนี้ก็เห็นด้วยเลยฮะว่าไม่ควรจะจัดพิธีการใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ส่วน The Athletic ครับรายงานครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดออกหนังสือถึงเหล่าผู้ถือตั๋วปี เพื่อเตือนเรื่องการห้ามตะโกนเรียกว่าการเกลียดเพศหรือเหยียดเพศ ในเกมกับเชลซีเด็ดขาดครับ หลังจากก่อนหน้านี้เคยมีกรณีแฟนบอลบางส่วนของแมนยูไนเต็ดร้องเพลงเชิงเหยียดเพศใส่เชลซีในการพบกันก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเหยียดเพศเหยียดผิวก็ไม่ควรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ขณะเดียวกัน The Athletic ครับออกมายืนยันครับ Premier League เนี่ยบอกว่าตลาดซัมเมอร์จะเปิดในวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ และจะปิดเวลา ห้าทุ่มของวันที่ หนึ่ง กันยายน ขณะที่ตลาดหน้าหนาวจะเปิดในวันที่ หนึ่ง มกราคม และจะปิดเวลา ห้าทุ่มในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ ขณะเดียวกัน The Athletic ครับรายงานว่าเชลซีทีมหญิงเนี่ยต่อสัญญากับแซมเคอร์บี้ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีก หนึ่ง ปีนะฮะแซมเคอร์บี้นี่ถือว่าเป็นตัวหลักของเชลซีมาโดยตลอด แล้วก็เป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ล่าสุดก็ขึ้นปกฟีฟ่า สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นตัวดังที่สุดและสำหรับบอลหญิงของเชลซีนะครับ ขณะที่ Talk Sport ครับรายงานว่ามาริโซ โปเชตติโน่เนี่ยเขาเป็นแฟนตัวยงของวิกเตอร์โอซิมเฮนครับและเชลซีเชื่อว่าโอซิมเฮนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาการทำประตูได้ในฤดูกาลหน้านะฮะคือแก้ไขการทำประตูใช่ครับคุณผู้ฟังครับแต่ในส่วนของปัญหาก็คือการยิงประตูไม่เท่าไหร่ครับปัญหาคือเรื่องเงินฮะเพราะว่าค่าตัวนี่มหาศาลแน่นอนสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ ขณะที่โรมาโน่รายงานว่าโปเชติโน่เนี่ยจะลองอีกครั้งหนึ่งที่จะโน้มน้าวให้เมสันเมาท์ต่อสัญญาฉบับใหม่แต่แหล่งข่าวเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่นักเตะอาจย้ายทีมในขณะที่บอร์ดบริหารของเชลซีกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต่อสัญญากับเมสันเมาท์นะครับ แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาถือว่ามีข่าวช็อกเหมือนกันนะครับเป็น breaking news เข้ามาเลยบอกว่าแมนยูเนี่ยเตรียมเปิดโต๊ะเจรจากับเชลซีในดีลของเมสันเมาท์โดยทั้งสองสโมสรเนี่ยก็จะมีการเจรจากันในเร็วๆนี้นะครับ ส่วน Daily Mail เนี่ยรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมจ่าย ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของเมสันเมาท์แล้วก็ปิดดีลนี้ให้ได้ก่อนลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับ นอกจากนี้โรมาโน่ยังรายงานครับบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการค่าตัวเมสันเมาท์ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ขณะที่เดอะไทมส์เนี่ยบอกว่าเชลซีตั้งค่าตัวเมาท์ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับอ่ะก็ตัวเลขสลับกันไปสลับกันมาก็ฟังหูไว้หูไปก่อนนะฮะ ส่วน The Athletic เนี่ยบอกว่าเมสันเมาท์ต้องการย้ายไปแมนยูไนเต็ดครับหากเชลซีตัดสินใจขายเขาออกจากทีมโดยคาดว่าจะมีการพูดคุยกันระหว่างทั้งสองสโมสรส่วนสโมสรอื่นๆที่ต้องการตัวมิดฟิลด์รายนี้เนี่ยก็พอรู้ว่านักเตะต้องการที่จะย้ายไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงหลังนี่แมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่ดูมีภาษีมากที่สุดนะฮะ ขณะที่คริสเตียนฟอฟครับสื่อในเยอรมันเนี่ยบอกว่าบาเยิร์นสนใจกองกลางสามรายครับได้แก่อาเดียงราบิโอ มาเตโอโคซิชแล้วก็ดิแคนไรส์นะครับ ขณะเดียวกันครับก็สื่อในสเปนครับออกมาอ้างว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยพร้อมไล่ล่าตัวโรเมลูลูคาคูมาเสริมทัพ หลังจากอูไนเมรี่ต้องการเพิ่มอาวุธในแดนหน้าและมองว่านักเตะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าเวสต์แฮมเนี่ยต้องการเก็บเดวิดมอยส์เอาไว้กับทีมต่อไปและพร้อมสนับสนุนเขาด้วยการดึงตัวเจ้าปริญญามาแทนที่ดิแคนไรส์ครับที่น่าจะย้ายออกจากทีมนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะสำหรับ ทางฝั่งของ เดวิดมอยส์ที่ถ้าได้เจ้าปริญญามาแล้วปล่อยดีแคนไรส์ไปอาร์เซนอลไปเชลซีเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มว่าเจ้าปริญญาผมว่า สามสิบ สามสิบห้า ล้านก็น่าจะ work และส่วนขายดีแคนไรส์ได้สักแปดสิบก็กำไรเพียบเลยนะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์ของลูกาคูครับที่สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นเบลเยียมบอกว่าผมทำได้ดีที่เชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับแต่ผมรู้อยู่ว่าหากผมทำได้ไม่ work กับเชลซีเนี่ยผมก็ยังมีอินเตอร์มิลานและเมื่อผมได้เซ็นสัญญาที่นี่อีกครั้งผมรู้ว่าที่นี่คือที่ที่ผมควรอยู่และที่อันเดอร์เลชเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนกันครับผมจริงจังกับสโมสรนี้ครับอยากทำให้ดีที่สุดและคนที่นี่ก็เห็นแบบนั้นซึ่งการได้รับกำลังใจนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็ขยันพูดนะช่วงหลังโรเมลูลูคาคูครับแกก็แพร่มไปเรื่อยสุดท้ายยังไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนนะฮะแต่ดูเหมือนแฟนเชลซีเนี่ยดูเหมือนจะไม่อยากได้โรเมลูลูคาคูกลับมาเท่าไหร่เลยนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะก็ประเด็นหลักก็คือน่าจะเป็นเรื่องของเมสันเมาท์ที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยฮะถ้าขายไปแมนยูอยากได้ค่าตัวประมาณเท่าไหร่ส่วนผมเนี่ยถ้าต้องขายจริงๆนะฮะขอสัก หกสิบห้า เจ็ดสิบนี่กำลังสวยเลยนะครับส่วนเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ